ถัดมาเราก็ต้องมาระบุข้อมูลในส่วนของที่อยู่ในการจัดส่งสินค้านะคะ แล้วก็ที่อยู่ในการออกบิลนะคะ ซึ่งโปรแกรม เอส เอ พี นะคะ รองรับที่อยู่ได้อย่างไม่จำกัดนะคะ เราสามารถสร้างที่อยู่ของลูกค้าหนึ่งเจ้านะคะ มีที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าได้ ห้า ที่ สิบ ที่แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะสามารถทำการเลือกได้เลยนะคะ ตัวอย่างในหน้าจอนะคะ จะเห็นว่าลูกค้าเจ้านี้นะคะ มีที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าถึง สาม ที่นะคะ ระบบก็รองรับการระบุข้อมูลในการจัดส่งสินค้านะคะ เมื่อเราทำการเลือกแล้วนะคะ ว่าเราต้องการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าเจ้านี้ที่ไหนนะคะ เราก็ทำการสามารถคลิกปุ่มนะคะ เพื่อปุ่มรูปหมุดนะคะ เพื่อทำการขอดูที่อยู่ใน Google Maps ได้นะคะ ระบบของตัว เอส เอ พี Business One Web Client เนี่ย เขาก็จะลิงก์ให้เลยนะคะ ลิงก์เข้า Google Maps ให้เลยว่าที่อยู่ตามที่ระบุของลูกค้าเจ้านี้นะคะ คือที่อยู่ที่ไหนนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถดูที่อยู่นะคะ ในการจัดส่งสินค้า แล้วก็เพิ่มความรวดเร็วในการจัดส่งสินค้าให้มากยิ่งขึ้นนะคะ